ผักตบชวาเนี่ยหาง่ายมีค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นวัชพืชนะครับที่ต้องการการกำจัด การเอามาเพาะในตะกร้าเนี่ยมันดูแลง่าย ขั้นตอนแรกเนี่ยขยี้ให้เชื้อเห็ดเนี่ยละเอียดใส่ผักตบชวาใส่ทั้งแห้งทั้งสดเลยนะครับใส่ปุ๋ยคอกตามด้วยเชื้อเห็ดเลยนะครับทำ3ชั้นเตรียมที่วางตะกร้าแล้วก็เตรียมคันโครงพลาสติกคลุมจะอบไว้3วันแล้วก็จะมาตัดใจเห็ดเชื้อเห็ดก้อนหนึ่งนี้นะครับเราก็จะได้เห็ดประมาณ5กิโล
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำเห็ดฟางในตะกร้า โดยใช้ผักตบชวาครับเป็นเทคนิคจากอาจารย์นิติรายละเอียดต่างๆและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้ จะพามาเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับโดยการใช้ผักตบชวาครับ การเอามาเพาะในตะกร้าเนี่ยคือมันดูแลง่ายแล้วก็เหมาะที่จะทำไว้บริโภคส่วนผักตบชวานี่ก็คือเป็นวัชพืชนะครับเป็นพืชน้ำที่มีอยู่ทั่วไปหาได้ง่ายครับตัวนี้ การที่เราไม่เลือกใช้ฟางข้าวนะครับคือบางฤดูกาลเนี่ยฟางข้าวจะไม่มีแล้วก็บางฤดูกาลก็มี ทีนี้ผักตบชวานี่สำหรับคนที่อยู่ใกล้แล้วก็มีแหล่งน้ำที่มีผักตบชวาขึ้นนะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาใช้ประโยชน์นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำในครั้งนี้ก็คือเรามีตะกร้าที่เป็นตาค่อนข้างจะห่างแต่ถ้าเกิดเป็นตาถี่เราก็สามารถที่จะเลาะตาให้ห่างขึ้นได้นะครับเพื่อที่จะให้ดอกเห็ดเนี่ยสามารถเกิดด้านข้างได้อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเป็นผักตบชวาแบบแห้งนะครับตัวนี้แห้งแล้วแล้วเราก็แช่น้ำมาแล้ว1คืนแล้วก็มีผักตบชวาแบบสดนะครับเราจะใช้ร่วมกันทั้งสดทั้งแห้งนะครับตัวนี้เป็นเชื้อเห็ด1ก้อนนะครับเราจะทำตะกร้าหนึ่งเราใส่1ก้อนมีพลาสติกนะครับเราจะใช้คลุมตะกร้าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็มีขี้วัวเตรียมมาเพื่อเป็นอาหารของเห็ดฟางแล้วก็จะมีน้ำเปล่าเอาไว้รดครับ ขั้นตอนการทำเลยนะครับขั้นตอนแรกนี่คือเราเตรียมเชื้อเห็ดนะครับก็คือการขยี้ให้เชื้อเห็ดเนี่ยละเอียดเพื่อที่จะง่ายในการโรยเชื้อนะครับ ครับหลังจากที่เราขยี้เชื้อเห็ดเสร็จแล้วเราก็เตรียมตะกร้านะครับโดยการใส่ผักตบชวาเราจะใส่แบบแห้งไปก่อน
ตะกร้าหนึ่งเราจะทำเชื้อเห็ดกี่ชั้นครับอาจารย์
ตัวนี้เราจะทำ3ชั้นนะครับแล้วก็ใส่ทั้งแห้งทั้งสดเลยนะครับ
สำหรับอัตราส่วนผักตบชวาแห้งกับผักตบชวาสดใช้อัตราส่วนยังไงครับอาจารย์
ตัวนี้เราใช้ในอัตราส่วนที่เท่ากันเลยสาเหตุที่เราต้องใช้ทั้งแบบแห้งทั้งแบบสดนี้นะครับก็คือตัวที่แห้งแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเปื่อยยากนิดนึงนะครับพอเขาเปื่อยยากเนี่ยการย่อยสลายยากอุณหภูมิเขาจะต่ำคือไม่สามารถที่จะทำให้เกิดดอกเห็ดได้เราก็เลยใช้ตัวสดร่วมด้วยนะครับหลังจากที่เราใส่ผักตบชวาชั้นที่1เรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกหรือเป็นขี้วัวตัวนี้เราต้องใส่ขี้วัวให้เยอะกว่าตอนที่เราทำจากฟางข้าวนะครับเพราะว่าเราจะช่วยเร่งในการให้มีการหมักการย่อยสลายให้เกิดมากขึ้นนะครับก็คือถ้าเกิดการย่อยสลายเนี่ยกระบวนการย่อยสลายจะทำให้อุณหภูมิสูงเขาสามารถที่จะเกิดเห็ดได้นะครับเกิดเป็นเห็ดฟางได้เมื่อเราใส่ขี้วัวเสร็จนะครับก็ตามด้วย เชื้อเห็ดเลยนะครับ
สำหรับการโรยเชื้อเห็ดเรามีเทคนิคการโรยเชื้อยังไงครับอาจารย์
การโรยชั้นที่1ที่2นี่นะครับเราจะให้เขาออกมาด้านข้างของตะกร้านะครับแล้วก็โรยชิดตะกร้าเลยนะครับโรยชิดขอบตะกร้ามาเลยนี่ก็คือชั้นที่1นะครับต่อไปเราก็เริ่มชั้นที่2เนี่ยใส่ผักตบชวาที่เป็น ตัวที่แห้งต่อไปเลยเหมือนขั้นตอนแรกเลยสำหรับชั้นที่2เนี่ยเราก็ทำเหมือนกันกับชั้นที่1เลยนะครับคือการโรยเชื้อสุดท้ายนี่เราก็โรยตะกร้าพอนะครับตัวนี้ต่อไปก็คือชั้นที่3นะครับเป็นชั้นสุดท้ายนะครับแบบแห้งเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับในการใส่ ผักตบชวาชั้นที่3เนี่ยนะครับเราก็ทำเหมือนกันกับชั้นที่1กับชั้นที่2จะแตกต่างเฉพาะตัวที่เราจะโรยเชื้อเห็ดนะครับครับนี่ก็คือเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะโรยเชื้อเห็ดให้เต็มหน้าไปเลยนะครับคือเต็มหน้าตะกร้าไปเลย หลังจากที่เราโรยเชื้อชั้นสุดท้ายเสร็จนะครับเราก็จะใช้ผักตบชวาเนี่ยติดขอบตะกร้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะกันเวลาเราลดน้ำแล้วเขาจะได้ไม่ไหลออกไปข้างนอกตะกร้านะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเอาไปอบเชื้อเนี่ยเราก็รดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็สำคัญนะครับเราต้องรดน้ำ เรารดน้ำให้เปียกไปเลยนะครับให้ชุ่มไปเลย จะเตรียมที่วางตะกร้านะครับคือเราเตรียมที่วางตะกร้าแล้วก็เตรียม คันโครงพลาสติกคลุมนะครับเพื่ออบเชื้อเห็ดเราจะเอาข้างๆกันกับตัวที่เราทำไปก่อนในการเตรียมที่วางนะครับเราควรจะยกให้สูงจากพื้นดินน้ำไหลออกได้โดยสะดวกนะครับก็คือเขาจะได้ไม่แฉะเกินไป
อาจารย์ครับสำหรับการทำโครงคลุมเราต้องทำยังไงครับ
เราก็อาศัยไม้ไผ่นะครับเราใช้ไม้ไผ่ลำเล็กนะครับทำเป็นคันโครงนะครับตัวนี้ทำง่ายๆเลยครับก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือทีนี้เราก็จะคลุมพลาสติกนะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะการคลุมตะกร้าเห็ดนะครับคือเราใช้พลาสติกที่ใช้คลุมเห็ดฟางถ้าเกิดพลาสติกเราไม่ถึงเราก็คลุมเป็น2แผ่นนะครับแบ่งเป็น2แผ่นคือซ้ายกับขวาไปเลยนะครับ ลักษณะการคลุมเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการคลุมพลาสติกนะครับก็คืออย่าให้พลาสติกเนี่ยไปชิดกับตะกร้าที่เราเพาะเห็ด มากเกินไปคือควรเว้นระยะห่างสักประมาณ10 เซน20 เซนนะครับ การดูแลรักษานี่ก็คือเราจะอบไว้ ในลักษณะนี้3วันแล้วเราค่อยมาเปิดดูแล้วมีใยเห็ดแล้วก็จะมาตัดใยเห็ดนะครับในวันที่3หลังจากนั้นก็เราก็จะเปิดดอกเห็ดก็คือหลังจากตัดใยเขาเรียกว่าการเปิดดอกเห็ดเนี่ยเราก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ7วัน ระยะในการเก็บเนี่ยเราจะเก็บได้กี่รอบขึ้นอยู่กับ วัตถุดิบที่เราใช้ทำอย่างถ้าเป็นผักตบชวาเนี่ย อาจจะได้หลายรอบนะครับก็คือเขาจนกว่าเขาจะย่อยสลายส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เห็ดฟางก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเขาย่อยสลายหมดแล้วเขาก็จะไม่เกิดแล้วนะครับเห็ด
พอจะคำนวณได้ไหมครับว่าเห็ดที่เราทำในตะกร้าวันนี้เราจะได้เก็บเห็ดประมาณกี่กิโลกรัมครับอาจารย์
ก็คือปกติแล้วถ้าเราเพาะเห็ดในตะกร้าขนาดนี้แล้วก็ใช้เชื้อเห็ดก้อนหนึ่งนี้นะครับเราก็จะได้เห็ดประมาณ5กิโลนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีผักตบชวาอยู่ตามไร่นาตามห้วยตามหนองคลองบึงเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ มาเพาะเห็ดฟางได้นะครับหลังจากที่เพาะเห็ดฟางเสร็จส่วนที่เหลือเราก็ใช้เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะครับ